สวัสดีครับ แฟนเพจ Prostar Auto Car แปดสิบแปด ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมาขอนำเสนอ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ นี่เลยสวยมากเลยนะครับ ก็บอกว่าแอดมินขับมาเนี่ยโอ้โหขับดีมากเลยนะฮะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็เรามาไล่ดูกันข้างหน้านะครับ กระจังหน้า สวยๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าขาวจั๊วเลยนะ กับทะเบียน สี่กไก่ สี่สี่แปดสอง กทมนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า โลเท่านั้นเองนะครับ รถสภาพเกรด A ตรงปกนะครับผม ก็ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นของรุ่น E นะ ยางเป็นมิชลินนะครับ สภาพพอใช้ได้นะฮะ โอเค ไฟเลี้ยวมีมาในกระจกมองข้างนะครับ หลังคาก็สวยกริบแบบนี้เลย หลังคาเดิมนะครับ ดูภายในกันนิดนึงนะครับ เป็นไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าสี่บานนะ เบาะหนังเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มานะ โอเค คอนโซล หัวเกียร์สภาพพอใช้ได้นะครับ ส่วนพวงมาลัย รถเนี่ยเพิ่งมาถึงนะกำลังสั่งหุ้มหนังให้นะครับ เดี๋ยวไปดู แถวสองกันดีกว่า โอเค แถวสองเป็น โอเค เดี๋ยวเปิดฝาท้าย สำหรับ Civic รุ่นนี้นะครับ เติม อี แปดห้า ได้แล้วนะ ฝาท้ายนะครับ มีเซ็นเซอร์สองจุดมาให้ด้วยนะครับคันนี้ ฝาท้ายอะไรเรียบร้อยสวยงามนะ น็อตเนิร์ดกิฟเกือบก็อยู่ครบนะครับ โอเคเราไปดูห้องโดยสารผู้โดยสาร ผู้โดยสารแถวหน้ากันนิดนึง โอเคครับ ไล่ ไล่มาตั้งแต่ น็อตซอกประตูนะครับคันนี้เนี่ยโอ้โหสภาพกริบเลยนะครับ แผ่น แผ่นเพจแป้นเดิมโรงงานนะ นี่หมายความว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการชนหนักนะครับ แล้วก็ไม่มีชนข้างมาด้วย โอเค ให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึง คมสวยงามนะครับ อ่ะไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงดีกว่า โอเค สำหรับห้องโดยสารคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย มีแปะหน้ามานะ แต่ไม่ได้แรงนะครับผม แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่นะครับ แล้วก็ ซอกข้างต่างๆก็ยังเดิมนะ อาร์คเดิมเนี่ยครับ โอเค อ่าเดี๋ยวเปิดราคากันเลยดีกว่า เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนิดนึง สตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะว่า เครื่องเกียร์เป็นไงบ้าง สภาพความเรียบร้อยครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสั่นนะ ก็แอดมิน confirm ครับ รถเต็นท์นี้สวยทุกคันแน่นอน เดี๋ยวเปิดราคากันเลย โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสำหรับ Civic หนึ่งจุดแปด อี เอฟ บี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะ แอดมินขอเปิดราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาเลยนะ หรือสายด่วนมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ ของร้านเราก็จะชื่อ Prostar Auto Car แปดสิบแปด อยู่ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะครับ ล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า การันตีครับ เข้ามาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เปิดทุกวันนะครับ อ่า เดี๋ยวมา แล้วมาพบกันคันหน้านะครับ สวัสดีครับ